شمالي شمالي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد. ขอการได้รับความรักความจำเริญ ความสุขสันติ การสงเคราะห์ช่วยเหลือการประทานอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพึงได้ประสบกับท่านผู้ชมที่รักและเคารพโดยทั่วถ้วนกันนะครับ ท่านผู้ชมที่รักทั้งหลายครับขณะนี้ท่านกำลัง อยู่ในรายการ ตักวานะครับช่วงวิถีสลัฟ ซึ่งอินชาอัลลอฮ์นะครับ ในรายการครั้งต่อๆไปในช่วงวิถีสลัฟของผมเนี่ยนะครับ ผมจะนำพาท่านผู้ชมที่รักทุกท่านเดินเข้าไปเราจะเดินไปด้วยกันนะครับเพราะว่าเจตจำนงของรายการนี้เมื่อได้ก่อตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับคือการเหนี่ยวรั้งประคองกอดณวันนี้ต้องเหนี่ยวกันณวันนี้ต้องรั้งกันณวันนี้ต้องรอกันณวันนี้ต้องประคองและกอดกันนะครับเพื่อ สร้างหรือนำกลับมาซึ่งความเป็นเอกภาพของบรรดาปวงชนที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากครั้งที่แล้วนะครับ เราอยู่กันในเรื่องฐานข้อมูลของศาสนาอิสลามหรือฐานข้อมูลของการวางบัญญัติศาสนา เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ การที่ เราจะมั่นใจ เราจะมีความอิ่มใจ เราจะมีความสุขใจ กับศาสนาที่เรานับถืออยู่เราก็ต้องมีความมั่นใจนะครับว่าวันเวลาที่ห่างไกลกัน จากองค์พระศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับจนกระทั่งถึงยุคของเราเนี่ยมีระยะห่างกัน มีระยะที่ยาวนานนะครับ เป็นเหตุให้บางท่านบางคนอาจจะเกิดความสับสนได้ว่า และศาสนาที่เรายึดถือปฏิบัติกันอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ จะเกิดความมั่นใจได้อย่างไร ว่าเรา เดินอยู่บนความถูกต้องของอิสลาม เดินอยู่บนความถูก ต้องตรงกับพระเจตนารมณ์ของศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้เป็นที่รักยิ่งของเรา ฐานข้อมูลประการแรกนะครับคือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน เรากำลังอยู่ในเอกลักษณ์ของฐานข้อมูลประการนี้เอกลักษณ์ของพระคัมภีร์ฉบับสุดท้ายนะครับซึ่งก็ถูกนับเป็นเอกลักษณ์ประการที่หนึ่งไปด้วยนะครับว่าพระคัมภีร์ฉบับนี้นั้นเป็นพระคัมภีร์ฉบับสุดท้ายของพระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะไม่ทรงประทานคัมภีร์ให้แก่ศาสดาคนใดอีกอันหมายความถึงไม่มีศาสดาอีกแล้วด้วยนะครับและการยึดถือหรือการ มีความเชื่อ ว่าจะยังมีผู้ได้รับการสถาปนาเป็นศาสดา แห่งพระผู้เป็นเจ้าอีกนั้นนะครับเป็นการเชื่อที่มีความอันตรายทางหลักการศาสนาเป็นอย่างสูง เอกลักษณ์ประการที่สองของฐานข้อมูลของศาสนาประการนี้นะครับคือมันถูกประทานลงมาพระคัมภีร์ฉบับนี้ถูกประทานลงมาด้วยกับภาษาอาหรับ เพราะฉะนั้นนักวิชาการมุจตะฮิดนะครับหรือนักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญหรือมีคุณภาพคุณสมบัติในการที่จะวินิจฉัยตัวบทของศาสนาจึงจะต้องมีคุณสมบัติเรื่องความเชี่ยวชาญหรือชำนิชำนาญในภาษานี้ด้วยภาษาที่ถูกพระผู้เป็นเจ้าเลือกใช้ในการประทานพระคัมภีร์ฉบับนี้เอกลักษณ์ประการถัดมานะครับประการที่3นั่นก็คือพระคัมภีร์ฉบับนี้นั้น การอ่านเนี่ยนะครับพระผู้เป็นเจ้าทรงตอบแทน ผลกุศลผลบุญให้ ตรงนี้เป็นเรื่องที่เราน่าจะใส่ใจนะครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน ว่าแม้กระทั่ง ท่านผู้ชมเนี่ยจะไม่เข้าใจความหมายของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน แต่เพียงการอ่านของท่านนะครับพระผู้เป็นเจ้าก็ตอบแทนกุศล ดังที่บรมศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีคำสอนเอาไว้นะครับว่าผู้ใดก็ตามที่อ่านหนึ่งอักษรหรือหนึ่งอักขระจากพระมหาคัมภีร์ฉบับนี้เขาก็จะได้กุศลผลบุญนะครับ10ความดีเพื่อทดแทนกันกับการอ่านพระมหาคัมภีร์ฉบับนี้ด้วยภาษาอาหรับนะครับเพียงอักษรเดียว ประการถัดมาเอกลักษณ์นะครับซึ่งผม ได้เรียนชี้แจงท่านผู้ชมที่รักแล้วว่ามันก็ได้มาจากคำนิยามที่นักวิชาการเขาได้ให้เอาไว้ พระมหาคัมภีร์ฉบับนี้นะครับเป็นอภินิหารให้แก่บรมศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นอักบารุลมุอญิซาตเป็นมุอญิซะห์หรือความอัศจรรย์ ความมหัศจรรย์ที่มายืนยันตำแหน่งความเป็นศาสนทูตของศาสดามุฮัมมัดเนี่ยนะครับเป็นมุอญิซะห์ที่ใหญ่ที่สุดแล้ว คำว่ามุอญิซะห์เนี่ยนะครับหมายความว่า ทำให้อ่อนแอด้วยรากศัพท์เนี่ย แปลว่าทำให้อ่อนแอทำให้อ่อนแอหมายความว่าไม่มีผู้ใดสามารถที่จะ ตีเสมอ เลียนแบบหรือทำเหมือนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในช่วงที่พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานถูกประทานลงมาให้แก่พระศาสดา เพื่อให้พระศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมันออกประกาศเผยแผ่ตามคำสั่งแห่งพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะครับทั้งที่บรรดาเหล่าเนรคุณชนหรือผู้ปฏิเสธในขณะนั้นก็เป็นชาวอาหรับ และพวกเขาต่างก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญในภาษาที่เป็นภาษาแม่ของพวกเขาเป็นอย่างดี แต่แล้วนะครับพวกเขาเหล่านี้มิอาจที่จะประพันธ์ขีดเขียน สำนวนถ้อยคำเพื่อที่จะมาต่อกรหรือต่อสู้กับพระมหาคัมภีร์ฉบับนี้ได้เลย นี่จึงเป็นเอกลักษณ์อีกประการหนึ่งของพระมหาคัมภีร์ฉบับนี้นะครับก็คือว่าแม้นจะถูกถ่ายทอดด้วยภาษาซึ่ง มีรูปแบบนะครับชัดเจนภาษาหนึ่งที่ชาวโลกรู้จักกันดีคือภาษาอาหรับ แต่แล้วไม่ได้หมายความว่าชาวอาหรับจะสามารถประพันธ์อัลกุรอานได้ และก็ไม่ได้หมายความว่าชาวอาหรับทุกคนจะเข้าใจพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้ ข้อมูลจำเพาะของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับที่ท่านผู้ชมควรจะรับรู้รับทราบเพื่อเป็นความภาคภูมิใจ นะครับเพื่อเป็นความชื่นใจ อัลกุรอานหรือพระคัมภีร์ฉบับสุดท้ายเนี่ยนะครับของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย ถูกประทานลงมาในเดือนรอมฎอน ในรัตติกาลแห่งเกียรติยศนะครับซึ่งมั่นใจว่า ท่านผู้ชมคง มีข้อมูลประเด็นนี้อยู่เพราะทุกครั้งที่ถึงเดือนแห่งการถือศีลอดนะครับก็จะมีการพูดถึง ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่ามันเป็นพระคัมภีร์ที่ถูกประทานลงมา ในเดือนอันทรงเกียรติเดือนนี้ และพระมหาคัมภีร์ฉบับนี้เนี่ยนะครับถูกประทานลงมาสองช่วงหลักๆด้วยกันตลอดการดำรงตำแหน่งเป็นศาสดาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ ได้ทำการพำนักอยู่ที่มหานครมักกะฮ์ เมื่อท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นศาสนทูตและได้รับพระคัมภีร์เนี่ยนะครับพระคัมภีร์อัลกุรอานที่มีอยู่ใน ครอบครองของท่านผู้ชมที่รักทุกท่านเนี่ยนะครับ เมื่อพิจารณา ปริมาณของการถูกประทานลงมาจากพระผู้เป็นเจ้านะครับ30 ยุซุด้วยกันหรือ30 ภาคด้วยกันเนี่ยจะถูกประทานลงมาที่มหานครมักกะฮ์คือในขณะที่พระศาสดากำลังประกาศศาสนาอยู่ที่มหานครนี้เนี่ยนะครับประมาณ19ส่วนด้วยกันจาก30ส่วนเต็มเนี่ย แล้วก็หลังจากพระองค์ท่านได้รับประกาศสิทธิ์จากพระผู้เป็นเจ้าให้ทำการอพยพสู่มหานครมะดีนะห์เนี่ยนะครับท่านก็ได้รับพระคัมภีร์จากพระผู้เป็นเจ้าประทานลงมาในส่วนที่เหลือนะครับจากอัตราส่วน30ภาคนี่ก็คืออีก11ภาคส่วนด้วยกัน ข้อมูลจำเพาะต่อไปเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับอัลกุรอานก็คือ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยนะครับ โองการแรก ที่ถูกประทานลงมาให้แก่พระศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตามทัศนะของนักปราชญ์นะครับส่วนใหญ่ คือ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโองการที่ว่าอิกเราะห์ นะครับซึ่งตรงนี้มีประวัติที่เกี่ยวข้อง ว่าพระศาสดานั้นเริ่มปลีกวิเวกนะครับเริ่มเบื่อหน่ายสภาพสังคมของชาวมักกะฮ์ในขณะนั้นพระองค์ท่านจึงปลีกตัวปลีกวิเวกนะครับไปทำการนมัสการพระผู้เป็นเจ้าอยู่ณสถานที่แห่งหนึ่งจบจนกระทั่งถึงเวลาที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านทรง กำหนดเอาไว้นะครับพระองค์ก็ทรงประทานพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโองการนี้ให้แก่พระศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านผู้ชมที่รักทั้งหลายครับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ท่านผู้ชมอ่านกันอยู่เนี่ยนะครับในฐานะต้องการที่จะเข้าใกล้ชิดพระผู้เป็นเจ้า ไม่ได้การจัดเรียงเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นไปตามลำดับของการประทานลงมา เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ การจัดเรียงบทคือตั้งแต่บทที่หนึ่งของพระมหาคัมภีร์คือซูเราะตุลฟาติฮะห์จบจนกระทั่งบทสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือซูเราะตุนนัสเนี่ย ไม่ได้ถูกจัดเรียงไปตามลำดับของการประทานพระคัมภีร์ลงมา การจัดเรียงลำดับแล้วก็การจัดวางซูเราะห์เนี่ยนะครับการจัดวางลำดับวรรคเนี่ยได้ถูกกระทำขึ้นโดยพระศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่มีพื้นฐานมาจากคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่งคราหนึ่ง ท่านผู้ชมคงตั้งข้อสังเกตได้นะครับเมื่อผมกำลังชี้แจงทุกท่านอยู่ว่า พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโองการแรก ที่ประทานให้แก่ศาสดาผู้ทรงเกียรติท่านนี้เนี่ยนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคืออิกเราะห์ นั่นเท่ากับว่าเมื่อท่านผู้ชมไปเปิดพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานดูก็จะพบว่าอิกเราะห์นั้นอยู่ในส่วนสุดท้ายของพระมหาคัมภีร์เลย นี่นะครับเพื่อเป็นการตอกย้ำแล้วก็เน้นย้ำข้อมูลให้ทุกท่านได้ทราบว่าพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่อยู่ในมือของพวกเราอยู่ในใจของพวกเราขณะนี้นะครับไม่ได้เรียงลำดับไปตามลำดับการประทานลงมานะครับคือเหตุการณ์จริงที่ประทานลงมา ส่วนวรรคสุดท้ายเนี่ยนะครับนักวิชาการก็มีทัศนะที่แตกต่างกัน มีความเห็นที่แตกต่างกันอีกเช่นเดียวกันว่าพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานวรรคสุดท้ายที่ถูกประทานให้แก่ศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นคือวรรคใดในขณะที่ปราชญ์กลุ่มหนึ่งนะครับคณะหนึ่ง ก็ให้ทัศนะไว้ว่ามันน่าจะเป็นโองการที่พระผู้เป็นเจ้าระบุว่าอัลเยามะอักมัลตุละกุมดีนะกุม วะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนา คือวรรคที่ว่าด้วยเรื่องการที่พระผู้เป็นเจ้าประกาศถึงความสมบูรณ์แบบของศาสนานี้ ตรงนี้เป็นความชัดเจนนะครับว่าอิสลามนั้นจะต้อง อยู่ยั้งยืนยงจวบจนกระทั่งวันแห่งการพิพากษาและชำระผลกรรมของพวกเราทั้งหมดนะครับเพราะพระผู้เป็นเจ้าได้ทรงประกาศแล้วว่าศาสนานี้พระองค์ทรงพอพระทัยพระองค์เติมเต็มความโปรดปรานให้แก่ผู้ที่นับถือศาสนานี้ทุกคนทุกชีวิตไป แล้วข้อมูลจำเพาะของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ที่ท่านผู้ชมควรจะ มีข้อมูลเก็บเอาไว้เนี่ยนะครับหลังจากที่เราได้คุยกันมาหลากหลายแล้ว อย่าลืมนะครับผมเป็นห่วงประเด็นนี้เหมือนกันว่าเรากำลังอยู่ในเรื่องฐานข้อมูลของศาสนาซึ่งที่บรรดาอัสซะลาฟุสซอลิฮ์ บรรดาปราชญ์นะครับบรรดากลุ่มบุคคลที่พระศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับรองว่าพวกเขาเหล่านี้พิทักษ์ศาสนา ส่งต่อศาสนาแล้วก็ค้ำจุนศาสนาได้ นะครับใช้เป็นฐานข้อมูลในการที่จะ พิทักษ์ศาสนา อิสลามอันเป็นที่รักยิ่งนี้เอาไว้นะครับก็คือฐานข้อมูลที่หนึ่งพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานและตอนนี้ผมกำลังอยู่ในข้อมูลจำเพาะของฐานข้อมูลที่หนึ่งนี้นะครับก็คือพระคัมภีร์ ที่ใช้คำว่าที่หนึ่งเนี่ยนะครับหมายความว่าไม่มีลำดับก่อนหน้าฐานข้อมูลนี้แล้ว ท่านผู้ชมที่รักครับ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานทั้งฉบับเนี่ยอาจจะแบ่งภาคส่วนกว้างๆอย่างนี้นะครับหลังจากที่ทุกท่านได้รับ ทราบรับฟังไปว่า มันถูกประทานลงมาในห้วงเวลาการพำนักอยู่ของพระศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่สองมหานครด้วยกัน นั่นก็คือในช่วงที่พระองค์ท่าน พำนักอาศัยอยู่ที่มหานครมักกะฮ์แล้วก็ในช่วงที่พระองค์ท่านศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อพยพทรงเสด็จอพยพนะครับตามคำสั่งของอัลลอฮ์เช่นเดียวกันมาสู่มหานครที่มีชื่อว่ามะดีนะห์ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ถูกประทานก่อนที่พระศาสดาจะทรงเสด็จอพยพเนี่ยนะครับ นักวิชาการเรียกมัน นะครับตั้งชื่อเรียกโองการหรือบทเหล่านี้ว่าอัลมักกีหรือว่ามักกียะห์ ซึ่งก็นำรากศัพท์มาจากชื่อมหานครนะครับที่พระศาสดาพำนักอยู่ในช่วงของการประกาศศาสนาต้นๆนั่นแหละนะครับเรียกว่าโองการมักกีหรือเรียกว่าบทมักกีหรือมักกียะห์นะครับในขณะเดียวกันถ้าหากเป็นพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ถูกประทานลงมาในช่วงที่พระศาสดาเสด็จอพยพมาแล้วเนี่ยนะครับมาตั้งหลัก มารวบรวมกำลังพลผู้มีศรัทธาที่แข็งแกร่งกว่าเนี่ยนะครับตามการกำหนดแห่งพระผู้เป็นเจ้า ถามว่า อัลลอฮ์ จะให้อิสลามประกาศได้แข็งแรงได้ เป็นที่เลื่องลือได้ภายในวันเดียวพระองค์ก็ทำได้ ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับในการเริ่มงานดีๆในการทำอะไรที่เป็นความถูกต้อง พระผู้เป็นเจ้าทรงมีพระธรรมเนียมส่วนพระองค์มันต้องใช้เวลาทั้งนี้เพื่อพิสูจน์บุคคลพิสูจน์คณะบุคคลที่จะร่วมกันสานต่องานชิ้นนี้ไปจนกว่ามันจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ที่ถูกประทานลงมาที่มหานครมะดีนะห์เนี่ยนะครับโองการเหล่านี้วรรคเหล่านี้ก็จะถูกเรียกว่า อัลมาดานี นะครับทว่า ในกรณีที่หากเกิด อุปสรรคในการจะเช็คประวัติ ของโองการหรือบท ของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน เช็คประวัตินะครับว่าตรวจสอบประวัติว่ามันถูกประทานลงมาในช่วงที่พระศาสดาพำนักอยู่ที่มหานครใดแน่เนี่ยนะครับ นักวิชาการศาสนาก็ มีกรอบกว้างๆนะครับเป็นกรอบกว้างๆเท่านั้นไม่ใช่หลักการสุทธิเพื่อให้ท่านผู้ฟังเนี่ยนะครับท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบข้อมูลไว้เป็นเกร็ดความรู้นะครับในการที่จะเดินต่อไปกับรายการของเราอินชาอัลลอฮ์มีกรอบกว้างๆเอาไว้ว่าให้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่า ถ้าเป็นโองการมักกี้ ถ้าเป็นวรรคที่ถูกประทานณมหานครมักกะฮ์ จะเป็นวรรคที่มีเนื้อหาสาระว่าด้วยเรื่องการประกาศเชิญชวนสู่เอกานุภาพแห่งพระผู้เป็นเจ้า แน่นอนที่สุดครับในเมื่อ เตาฮีดหรือการประกาศเอกภาพให้แก่พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวคือเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพระศาสดายังอยู่ที่มหานครมักกะห์เนี่ย โองการที่เป็นโองการมักกี้จึงเป็นโองการที่มีเนื้อหาสาระ นะครับไปในทิศทางนี้ทิศทางที่ว่าด้วยพระผู้เป็นเจ้าเรื่องพระผู้เป็นเจ้ามีเพียงองค์เดียวหนึ่งเดียวในขณะที่โองการที่เป็นโองการมะดานี จะเป็นโองการที่ว่าด้วยเรื่องหลักปฏิบัติศาสนกิจ หรือบทบัญญัติต่างๆทั้งนี้เนื่องมาจาก ศรัทธาหรือการมีเอกภาพในพระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นที่มั่นคงหนักแน่นแล้วนะครับโองการที่เป็นโองการมะดานีนักวิชาการจึงให้ตั้งข้อสังเกตว่ามันจะเป็นโองการที่ว่าด้วยเรื่องหลักปฏิบัติศาสนกิจหรือการเจรไนหลักการที่เป็นหลัก บทบัญญัตินะครับหรือศาสนบัญญัติของศาสนาเรานั่นเองท่านผู้ชมที่รักครับรายการของเราเดินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ รายการของเราไม่ได้ยุติลงแค่เพียงช่วงรายการวิถีสลัฟนะครับซึ่งอินชาอัลลอฮ์นะครับรายการก็จะมีช่วงต่างๆที่น่าสนใจภายในกรอบเวลาที่พระผู้เป็นเจ้าจะทรงประทานให้รายการของเราณขณะนี้นะครับหลังจากจบช่วงของผมไปขอ ให้ทุกท่านติดตามรับชมต่อเนื่องกันไปเลยนะครับกับรายการคำสอนของพระศาสดาวันละบทหรือหะดีษวันละบทโดยท่านอาจารย์อาริฟีนแสงวิมานสำหรับวันนี้นะครับวิถีสลัฟซึ่งในการภาคหน้าต่อไปอินชาอัลลอฮ์ก็จะกลายเป็นศาสนกิจของสลัฟซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวเราทั้งหลายในการที่จะตักตวงผลงานนะครับเพื่อกลับคืนสู่พระผู้เป็นเจ้าคงจะได้มีโอกาสกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกในครั้งต่อไปแล้วก็ต่อเนื้อหานะครับที่เรายังค้างกันเอาไว้ในสัปดาห์นี้ตรงนี้สำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องกล่าวคำว่าวัลลอฮุลมุวัฟฟิกวัลมุสตะอานวะอะลัยฮิตตุกลาน วัสสลามุลลอฮิตะอาลาอะลัยกุม วะเราะห์มะตุฮุวะบะเราะกาตุฮ์